กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวกานสินี โอภาสรังสรรค์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1พรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานคะวันนี้ดิฉันขออนุญาตใช้เวลาของสภาสักเล็กน้อยเพื่อนำความเดือดร้อนของชาวบ้านผู้หากินเลี้ยงชีพด้วยการทำประมงชายฝั่งบริเวณทะเลอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเรียนท่านประธานว่าอ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นพื้นที่ทะเลที่สมบูรณ์ทางนิเวศโดยเฉพาะหอยนางรมและหอยแครงที่เกิดจากอ่าวบ้านดอนแห่งนี้จะเติบโตเร็วตัวสวยเนื้ออร่อยเป็นที่กล่าวขานเลื่องลือมายาวนานโดยเฉพาะหอยแครงเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญที่หล่อเลี้ยงชีวิตครอบครัวชาวบ้านบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทะเลด้วยการจับหอยแครงตามธรรมชาติด้วยดีตลอดมา แต่บัดนี้สถานการณ์เหล่านั้นได้กลับกลายเป็นความขัดแย้งแย่งชิงพื้นที่เลี้ยงหอยรุกรานถึงขั้นรบราฆ่าฟันกันดังปรากฏข่าวใหญ่ระยะ 3-4 ปีเป็นต้นมาสืบจากมูลเหตุดังนี้ค่ะ เมื่อความต้องการเลี้ยงหอยแครงเพิ่มมากขึ้นแต่พื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเลี้ยงมีน้อยประกอบกับการกำหนดเขตแนวในทะเลไม่เสถียรเหมือนบนบกจึงทำให้การจับจองพื้นที่เลี้ยงหอยมีการทับซ้อนกันอีกทั้งใครมีอิทธิพลเหนือกว่าก็มีโอกาสได้ครอบครองพื้นที่ ก่อนและมากกว่าส่วนพี่ด้อยกว่าก็ได้พื้นที่น้อยหรือไม่มีโอกาสได้ครอบครองพื้นที่เลยค่ะ จึงก่อให้เกิดปัญหาเข้าใจผิดหรือรุกล้ำแก่งแย่งขัดแย้งกันถึงขั้นมีการขับไล่ข่มขู่ทำร้ายฆ่าฟันดังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ที่ผ่านมาได้มีองค์กรภาครัฐหลายหน่วยงานร่วมแก้ไขปัญหาเหล่านี้แต่ดิฉันได้รับแจ้งจากชาวบ้านหรือผู้เลี้ยงหอยแครงในท้องถิ่นว่าจากที่ภาครัฐได้จัดสรรพื้นที่ทะเลประมาณ 12,000 ไร่แต่ก็ยังมีปัญหาไม่พอกับความต้องการเหตุเพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้มีบุคคลต่างถิ่นเข้ามาเลี้ยงหอยแครงที่มีอิทธิพลในการรวบรวมพื้นที่เลี้ยงหอยแครงรายละมากๆในลักษณะนายทุนที่ใช้นอมินีหลายคนมารับสิทธิ์และมอบให้นายทุนใหญ่ จนทำให้ชาวบ้านดั้งเดิมไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ และขาดโอกาสได้รับจัดสรรพื้นที่ทำมาหากินค่ะดังนั้นดิฉันจึงขอกราบเรียนท่านผ่านประธานสภาผู้แทนราษฎรไปถึงผู้เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบแก้ไขและจัดสรรพื้นที่ให้กับราษฎรผู้ด้อยโอกาสได้รับการจัดสรรพื้นที่ทำกินอย่างทั่วถึง อีกทั้งพิจารณาหาหนทางให้ชาวบ้านผู้เลี้ยงหอยแครงได้มีสถานที่พักเฝ้าดูแลมิให้หอยแครงที่เลี้ยงไว้ถูกขโมยด้วยค่ะ ท้ายนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านประธานสภาเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสใช้สภาแห่งนี้ส่งผ่านความเดือดร้อนของประชาชนชาวสุราษฎร์ธานีค่ะขอบพระคุณค่ะ